ประวัติความเป็นมาสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ ความถี่ AM 639 กิโลเฮิรตซ์ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ เริ่มออกอากาศเมื่อวันที่ 23 เมษายน พุทธศักราช 2539 เป็นเครื่องส่ง AM สเตอริโอ ยี่ห้อ MAUTLA ประเทศแคนาดากำลังส่ง 10 กิโลวัตต์ เป็นการนำเทคโนโลยีล่าสุดของระบบ AM มาใช้เป็นสถานีนำร่อง เพื่อจะพัฒนาส่งวิทยุระบบ AM ให้มีความนิยมยิ่งขึ้น เนื่องจากให้คุณภาพเสียงใกล้เคียงระบบ FM แต่รัศมีการส่งกว่า จากการตรวจสอบเขตบริการ รัศมีการส่งครอบคลุมพื้นที่จังหวัดภาคเหนือตอนบน รายการมุ่งมั่นความรู้ด้านประกอบการอาชีพศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน ปัจจุบันได้เข้าระบบเครือข่ายของกรมประชาสัมพันธ์ โดยจัดในเครือข่าย 2 เครือข่ายเพื่อการถ่ายทอด สัดส่วนอากาศของระบบ AM 639 กิโลเฮิรตซ์ประกอบด้วย รายการประเภทข่าวร้อยละ 25.65% รายการประเภทความรู้ร้อยละ 53.50% และประเภทรายการประเภทบันเทิงร้อยละ 20.85% ครับ